ของเฮาครับผมครับ <laughs> มื้อนี้ผมมาพบพ้อพี่น้องมื้อนี้เป็นวันอังคารพี่น้องวันอังคารที่ แปด เดือนกรกฎาคมเด้อนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบแปดพี่น้องแปดโมงแปดนาทีพอดีพอดีศูนย์แปดศูนย์แปด <laughs> ครับได้เวลาพบปะพ้อกับพี่กับน้อง ตอนนี้เซลเกมอยู่บริเวณหลังลานเด้อพี่น้องครับครับขี่รถมาจอดหลังลานเพราะว่าผมจะไล่สดหลายๆช่องทางแล้วก็สลับเวลาไปพี่น้องเนาะเออมื้อนี้พาน้องมาเมืองรถมือสองบริเวณหลังลาน เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับเซลเกมไล่สดให้แม่เด้อรถขอมาใหม่ๆว่าซั่นมื้อนี้มาพบพ้อกับเซลเกมนะครับการรถแทรกเตอร์มือสองเฮานะครับนั่นก็คืออ่ามีทั้งรุ่น L รุ่น M เอ็ม ยู พี่น้องเนาะอ่าครับแต่ว่าอ่าอย่าลืมว่ารถนะครับมือสองมันผ่อนได้สูงสุดถึงหกปีเด้อพี่น้องเด้อมันสิแตกต่างกับมือหนึ่งเพราะว่าพี่น้องว่าเอาผ่อนยาวๆก็นั่นบ่ได้บ่เซลเกมว่าซั่น <laughs> บ่ได้เด้อครับเพิ่นให้ส่งอยู่หกปีนะครับคันสมมุติสามสิบสองแรงราคา สามแสน ขึ้น สี่สิบแรงราคา สี่แสน ขึ้น ห้าสิบแรงราคา ห้าแสน ขึ้นส่งอยู่หกปีงวดปีละบ่แพงพี่น้องคันถ้าเป็นสี่สิบแรงนะครับก็สมมุติว่ารถราคา สี่แสนเนาะพี่น้องเนาะเออเฮาดาวอ่าบางคันก็รับรถฟรีดาวก็มีบางคันก็ดาวต่ำจังซี้นะเออพี่น้องก็ส่งหกปีงวดใหญ่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทงวดน้อยนี่ละ สองพัน ตกปีละ เก้าหมื่น กว่าบาทบ่ฮอด หกแสน พี่น้องส่งหกปีเด้ออ่าเว้าคร่าวๆนี่พอเข้าใจบ่เนาะถึงคันบ่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามนะทักเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าเพจเด้อพี่น้องเนาะอ่าผมไลฟ์สดทางช่อง YouTube พี่น้องคูโบต้าบ้านดุงมือสองเฮานะครับมื้อนี้เซลเกียรติภาพพี่พน้องย่างเลาะเมืองรถบริเวณหลังลานเฮานี่นะครับแล้วก็รถที่เข้ามาใหม่ข้างหลังผมนี่เนาะไปเข้าไปส้มมาพร้อมกันพี่น้องครับแดดออกมาจักหน่อยแล้วพี่น้องเทียบภาพอันสิบ่สดบ่ใสจังไดก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะไปลุยนำกันครับอ่านี่ครับพี่น้องรถที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับยังบ่ทันได้ล้างทำความสะอาดพี่น้อง ตรงนั้นมันเป็นศูนย์ล้างนะครับโรงล้างรถพี่น้องเนาะรถที่เข้ามาใหม่ๆเพิ่นก็สิมาจอดนี่ก่อนจอดนี่แล้วเพิ่นก็สิเอาเข้าไปล้างทำความสะอาดสภาพเดิมๆเลยนะครับนี่รถยังไม่ได้ปรุงแต่งเลยพี่น้องยังบ่ทันได้ดัดแปลงจักอย่างครับนี่นะครับยางดีๆนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ล้างอิหยังเลย <laughs> ขี้ตมนะครับจอดอยู่ลานประมูลมาพี่น้องอืมเขามาลานเฮาก็มาล้างทำความสะอาดให้พี่น้องมาเรียกเอาเลยครับผู้ใดมาเรียกก่อนก็ได้รถดีรถงามได้ก่อนนะพี่น้องเนาะเออผู้ใดบ่มาง่ายถ้าไปเอาตอนว่าขายข้าวขายน้ำแล้วมันแพงพี่น้องเออคนก็ซื้อหลายอิหยังก็ตามนะครับคันช่วงว่างๆสิมาเอามันสิได้เปรียบหมู่ตัวนะครับบางคนนี่ลูกเต้าไปเฮ็ดงานต่างประเทศมีเงินมีคำอยู่แล้วก็มาซื้อไว้ครับไว้แต่ใช้ของเฮาล่ะครับเอ่อมันเป็นสิ่งจำเป็นตัวพี่น้องเพราะว่าคนไทยเฮานี่ร้อยละเก้าสิบพี่น้องเป็นเกษตรกรนะพี่น้องเนาะเอ่อมีไร่มีนานะครับมีฮั้วมีสวนเฮาก็ต้องเอาไปใช้นี่เซลเกมไลฟ์สดให้เบิ่งรถเข้ามาใหม่ๆงามๆพี่น้องเอ้ยหลายคักอืมครับมาเบิ่งมาแยงเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องมึงอะไรครับผม แอล สี่ ศูนย์บุ้งกีเกษตรงามงามพี่น้องราคาสี่แสนกว่าบาทนี่ครับเนี่ยนะครับเนี่ยมึงเอาเลยพี่น้องสี่แสนห้าแสนประมาณนี้นะครับบ่เกินนี้ถ้าเป็นบุ้งกีแล้วคันเป็นแทรกเตอร์เนี่ยสี่แสนกว่าบาทนึงอันแม่นหมดพี่น้องเป็นแถวเป็นแถวอยู่นี่นะครับเออมาเมืองเอามาไล่เอามาเรียกเอาเลยพี่น้องเออมาเรียกจังซี่แหละพี่น้องน้ำงามนี่สร้างเพิ่นเอามาจอดเรียกไว้เป็นแถวเป็นแถวลูกค้ามากอะสิมาเมืองมาแย่งเลยนี่ครับรถมือสองเฮานี่เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลยบ่อยากพากนี่ครับเดี๋ยวเพิ่นก็ล้างทำความสะอาดให้พี่น้องมาเฮามักจังซี่เฮาเอาเลยครับเรียกเอาเลยนะครับฟ้าวเอาไปไว้บ้านเฮียนในซ่านเฮาพุ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นบุ้งกีบ่ว่าเป็นคีบอ้อยพี่น้องนี่เที่ยวเขียมาสิย่างไปพุ่นมันสุดว่าซั่นเอาเข้าไปเมืองคีบอ้อยซะก่อนงามๆนี่พี่น้องครับเขามาเมืองเอาเด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้มันเป็นอัน เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง คีบอ้อยก็ได้คีบไม้ยูคาก็ได้คีบไม้ยางก็ได้พี่น้องตัวนี้นะครับฝากมาเอาด่วนนะพี่น้องเด้อตัวนี้ราคาอยู่แปดแสนกว่าบาทนะครับตัวนี้งามปกติมันล้านกว่ามันได้พี่น้องนี่รถมีไหมนี่ครับนี่ฉลองครบรอบสี่สิบห้าปีคูโบต้ายังสติกเกอร์มันก็ยังมีอยู่โอ้งามไหมรถคันนี้สุดยอดเลยได้ไปคีบไม้ยางปีเดียวได้ขึ้นขึ้นพี่น้องนี่พ่อค้านะครับพ่อค้าตัดยางเพิ่นมาถามหาหลายอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นคนละส่วงเนาะครับเนาะนี่มันมีมาแล้วเลยครับเด้องามๆครับนี่ครับนี่ครับผมมาเลยครับพี่น้องครับสอบถามเขามาทักเขามานะครับเด้อนะครับเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงของเรานะครับนี่ไล่สดให้พี่ให้น้องมึงเลยครับผมมาเรียกมาชมมาหาเอาครับหลายแล้วพี่น้องรถนี่บ่อยากพากเลยแม่นหมดพุ่นนะพุ่นนะครับรถแทรกเตอร์เฮามีแต่งามครับเขามาใหม่ๆพุ่นนะครับผมสิสาดกล้องไปให้พี่น้องพูดฟังพุ่นเป็นล้านจอดละหลายคักนะครับนะอืมนี่ครับคูโบต้าบ้านดุงนี่เป็นศูนย์รถแทรกเตอร์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเด้อนะครับพี่น้องป้องปายนะครับอยากมาเรียกรถศูนย์ไงอยากว่าเมืองหม่องว่านกับมาที่คูโบต้าบ้านดุงสมคำซาคำลือผู้ใดเพิ่นมาเพิ่นมาเห็นโว้ยเพิ่นว่าเห็นแต่เซี่ยวเกียร์มาไล่สดว่าซั่นเลยมาเมืองว่าซั่นแม่นความเราเว้าอีหลีผู้ใดก็ได้ย่างนี่บ่ไหวดอกพี่น้องนี่ปวดขาอืมตอนนั่งรถแต่ว่าเฮามีรถอยู่คือเซี่ยวเกียร์ขี่มาครับเป็นรถกอล์ฟผ้าขาแล่นอ้อมนะครับเนาะนี่ครับห้าสิบแรงพี่น้องก็ห้าแสนกว่าบาทเริ่มต้นห้าแสนขึ้นพี่น้องเด้อมันมึงมาหลึกมาช่วยเอาเอกสารไม่ยากครับ <coughs> เอกสารคลิปประเมิน <coughs> โทษครับมีบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านผู้ซื้อผู้ค้ำผู้หนึ่งเป็นไผก็ได้คนละบ้านเลขที่พี่น้องว่าแต่บ่แม่นสามีภรรยาเด้อให้คนละบ้านเลขที่นะครับผมคนหนึ่งนะครับเอาแค่ผู้เดียวพี่น้องคนในชุมชนนะครับดีที่สุด เอาครับพี่น้องตอนนี้อยู่กับผมเซี่ยวเกียมคูโบต้าบ้านดุงอยู่นะครับเนาะผมไลฟ์สดนะครับเด้อวันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารที่แปดเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม รถแทรกเตอร์มือสองนะครับดาวต่ำที่ดาวก็มีแล้วแต่พี่น้องมาเรียกมาชมเอาเพราะว่าราคาดาวมันจะแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องเข้ามาเรียกมาชม มือสองอยากให้มาที่ร้านนะครับไก่มันได้กลับมาแล้วพี่น้องต่างมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงคำชะโนดอำเภอบ้านดุงมาไหว้ปู่ศรีสุโธนำนะครับเนาะ เออมาเที่ยวนำมาเมืองรถนำ หรือว่าอยู่ตั้งเสียมารถก็ได้แต่ว่าคันลูกค้าบ่สะดวกอีก็ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไปหน้าเพจครับอ่าพี่น้อง add ไลน์มาส่งเอกสารจองประเมินทางไลน์ก็ได้ครับคันมีความเชื่อมั่นในอ่าคูโบต้าดุงเฮาเนาะเออแต่ว่าจากใจจริงเฮาก็อยากลูกค้ามาร้านมาเมืองนะครับมันจะได้สำบายใจนะครับพี่น้องเนาะภาษาอีสานจะเอิ้นว่าแกบใจครับ <laughs> นะครับแกบใจนะพี่น้องเนาะเข้ามาชมนะครับ กันได้ คีบอ้อยพูนทางพูดพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขี่รถเลาะมึงนี่ดอกแต่ขออนุญาตพามาเมืองรถมือสองนี่เขามาใหม่ก่อนเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นถามผมมาว่าเซี่ยวเกมขออนุญาตนะครับรถเขามาใหม่ไลฟ์สดให้ผมเบิ่งเด้อเพิ่นอยากมาเรียกรถ เออเพิ่นอยากมาเห็นตอนว่ารถมันหลายแล้วสิมาเรียกเห็นนะพี่น้องเอออยากมาเรียกตอนนี้หลายเขาเรียกคักหันมาเรียกตอนนี้หน่อยมันบ่คัก <laughs> มาเอาครับ คือเซี่ยวเกมว่า นะครับเนาะ ไปเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างพูนไปพุ่นครับ พระเจ้าล่างรถอยู่ทางพุ่นไปทางพุ่นไปเมืองนำกันไปเอาลุย นะครับนี่ เซี่ยวเกมผ้ายางเมืองผ้าลุยผ้าชม เพิ่นก็เอามาล้างความสะอาดซื้อพี่น้องนี่ครับนี่ ครับบ่มีครับล้างความสะอาดสั่งเฮาล้างความสะอาดอยู่ นะครับเดิมๆ นั่น เอ็ม หกสิบสอง ก็มีแล้วพี่น้องเด้อ เอ็ม หกสิบสอง มีหลายคันครับนี่งามๆ เอ็ม หกสิบสอง ครับ หกแสน เจ็ดแสน บาทพี่น้องมาเอารุ่นใหญ่ นะครับ เอ็ม หกสิบสอง ไปลุยพี่น้อง ลุยต่อเฮาลุยต่อ